สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่อง นู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ของวันที่ 16 มิถุนายน 2567 มาแบ่งปันนะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ 16 นะคะ เรามาดูผลสรุปของงวดล่าสุดกันก่อนนะคะ มีใครโชคดีกันบ้างนะคะ ใครที่ตามแอดงวดที่ผ่านมามีใครโชคดีกันบ้างเนาะ ของแอดนะคะจะเป็น 2 ตัวบนล่างเน้นบนนะคะ ชุดเน้นนะคะงวดที่ผ่านมาเนาะ 73 93 60 50 นะคะ ผลที่ออกนะคะ 593 และ 42 นะคะ บนออก 593 นะคะ ของเราเน้นบนนะคะ มาบน 93 ตรงๆนะคะ มาในชุดเน้นนะคะ พี่น้องจ๋า 93 ตรงๆเด้อ แล้วก็เข้าในเลขฝันแอดด้วยเนาะ แอดฝันได้ 793 นะคะ มา 593 นะคะ พี่น้องจ๋าเนาะ เกือบแตก 3 ตัวนะคะ เลขฝันแอดเนาะ ส่วนเลขน้องนิปุณนะคะ เลขน้องนิปุณให้ 43 นะคะ ล่างมา 42 น่าเสียดายนะคะ ผิด 1 แต้มเนาะ ผิดแต้มเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ 16 นะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ตัวเลขมีเข้าไม่หลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยเด้อ แอดก็จะลงเลขฝันให้ด้วย แล้วก็เลขน้องนิปุณนะคะ เลขฝันกับเลขน้องนิปุณนี้ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องตามนะคะ มาตามกันเลยนะคะ ว่าแอดจะให้ตัวไหนนะคะ หวยรัฐบาลไทยนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยของวันที่ 16 นะคะ 2 ตัวบนล่างเน้นบนนะคะ ชุดเน้นนะคะ เน้นให้ 15 16 17 18 นะคะ ย้ำนะคะ ตัวเลขทุกตัวให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจะชื่นชอบค่อยตามเด้อ ลองนำไปเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นดูนะคะ หรือว่าใครชอบในชุดรองนะคะ ชุดกันเนาะ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะคะ ชื่นชอบค่อยตามเด้อ ไม่มีใครให้แนวทางเข้าทุกรอบทุกงวดนะคะ พี่น้องจ๋า มาดูเลขของ น้องนิปุณนะคะ แล้วก็เลขฝันเนาะ น้องนิปุณ นี้บอกหลายวันแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็จะเป็นนะคะ ให้ระวังเลขตัวเดิมนะคะ จากสูตรการคำนวณนะคะ ของแอด ยังมี 93 นะคะ 93 นี้จากสูตรการคำนวณยังมีโผล่มาให้เห็นนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าใครมีงบนี้ก็ให้ระวังด้วยเด้อ เลขน้องนิปุณนี้นะคะ 419 นะคะ แอดก็เลยตัดให้เนาะ 19 49 14 นะคะ ระวัง 9 กับหัวเป็น 6 ด้วยนะคะ สำหรับเลขฝันนะคะ เลขฝันของแอดนะคะ 937 นะคะ ตัดให้ 37 และ 93 เนาะ เอ้ย 97 นะคะ พี่น้องจ๋า 93 อ่ะ แอดไม่ติดให้เนาะ เพราะว่ามันชนกับเลขของงวดที่ผ่านมาอ่ะ ติดให้ตรงนี้นะ ชื่นชอบค่อยตามนะคะ พี่น้องจ๋า เลือกตัวที่ตัวเองชื่นชอบเท่านั้นเด้อย้ำนะคะ ตัวเลขทุกตัวให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ1ไลค์คือ1กำลังใจเนาะ แอดก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปนะคะ แนวทางเข้าดีคนไม่ค่อยดูแอดก็ ไม่อยากจะลงให้นะคะ พี่น้องจ๋าอ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจกันด้วยเนาะใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า